สวัสดีคนเลยนะครับวันนี้กันไหมครับเป็นงานผมอยู่กันไหมครับเอาชีวิตรอด part ที่3นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาลงเหมืองกันนะครับผมทุกคนซึ่งผมก็ได้เตรียมของมานิดหน่อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้ไปตัดไม้มานะผมนะตัดไม้มาเมื่อกี้ได้มานิดหน่อยนะผมกะว่าน่าจะพอในการลงเหมืองรอบนี้อยู่นะโอเคคือเหล็กเราน้อยครับ part ที่แล้วได้เหล็กมาแค่3มันเองนะครับผมซึ่งผมจะ craft เป็นอะไรที่ขุดไหมน่าจะ craft เป็นที่ขุดก่อนแล้วกันเนาะเอาไว้ก่อนดีกว่าเอาไว้เราไปลงเหมืองแล้วถ้าเราต้องการอะไรเราค่อย craft นะผมนะแล้วก็ part ที่แล้วได้ลากหมูกับไก่มาแล้วมาที่เรียบร้อยนะผมแล้วก็หลังไมค์ผมไปลากวัวมาเพิ่มนะผมส่วนวัวก็มีประมาณนี้นะผมแล้วระหว่างที่ผมสร้างฟาร์มวัวนะผมสร้างฟาร์มวัวเพิ่มนะผมก็ได้เจอกับหมู่บ้านนะทุกคนอยู่ฝั่งนู้นนะครับครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะมีของอะไรให้เรามากหรือเปล่าแล้วก็มีแกะสีชมพูนะครับทุกคนโอเคผมมาเราจะมาดูกันว่าในนี้มีอะไรหมู่บ้าน NPC เหรอวะมันไม่มี NPC สักตัวเลยชาวบ้านไปไหนหมดอ่ะ <laughs> เอ้าเดี๋ยวเอ้าล่วงเอ้าอ๋อมันเป็นหิมะไงผมก็ทีแรกกะว่าจะเดินได้ไงชาวบ้านไม่มีว่ะทุกคนเฮ้ยมีนี่ว่ะเฮ้ยมี iron golem ก็ต้องมีชาวบ้านเฮ้ยนี่ไงนี่ไงหวัดดีอ๋อมีของให้เราแลกด้วยแต่ไม่มีของให้เราเก็บเลยอะไรวะผิดหวังอะเนี่ยมาอุตส่าห์มาถึงที่ทำไมถึงมาอยู่กันในนี้เต็มเลย <laughs> บ้านหลังอ๋อบ้านหลังเดียวอยู่กันหลายคนเลยโอเคมาผมจะเดินดูทุกบ้านนะครับเผื่อจะมีของดีๆให้เราบ้านนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะครับบ้านในหิมะแต่ก็สวยดีนะครับป่ะเฮ้ยอะไรวะใครมาทิ้งไผ่ตรงนี้วะ drop ตั้งเยอะโอเคเก็บไปแล้วกัน มาเดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าตัวไหนรับแรกแล้วมั้งตัวนี้ดูแล้วตัวนี้ก็โอเคช่างมันเราไว้ก่อนนะครับยังไม่ได้จำเป็นใช้อะไรเท่าไหร่นะครับตอนนี้ซึ่งผมก็จะไปลงเหมืองที่เดิมนะครับจาก part ที่แล้วนะครับลงต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับก็กะว่า part นี้น่าจะได้อย่างน้อยน่าจะได้เหล็กมามากกว่านี้นะครับผมได้เหล็กส่วนเพชรนะผมจะลงไปที่ y ลึกมากนะผมต้องไปประมาณที่ y -54 ถึง 59เลยมันแหละนะนี่มีมันฝรั่งที่เผาไว้นะผมทุกคนโอเคไปพร้อมแล้วเดี๋ยวเราทำไฟไว้เพิ่มก่อนไปได้เวลาแล้วชุดเกราะเรา ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับตอนนี้เพราะเราต้องไปหาเหล็กหาเพชรหาอะไรกันก่อนนะครับถึงจะทำชุดเกราะได้นะครับทุกคนซึ่งผมจะไม่ใส่ shader แล้วนะรอบนี้ <laughs> มันมืดถ้าใส่ shader ลงถ้ำนี่มันค่อนข้างเป็นที่ลำบากนะครับลำบากตัวเองนะครับผมเราใช้แบบธรรมดาก็พอละจำไม่ได้ละจิบหายแล้วทุกคนเฮ้ย skeleton skeleton เดี๋ยวผมจำทางไม่ได้ว่ะทางนี้ปะทางนี้ไม่น่าใช่นะถ้าจำไม่ได้ก็ต้องขุดใหม่อ่ะเดี๋ยวขุดถ่านก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราลงลึกเผื่อมันจะไม่ค่อยเจออะไรอย่างงี้เนาะแต่อนาคตแน่นอนครับเราก็ต้องทำฟาร์มเหล็กแน่นอนนะผมอนาคตเราต้องมีนะแต่ตอนนี้เรายังไม่มีงบประมาณในการทำนะครับเราก็ต้องหาแร่ไปก่อนนะครับที่เราต้องหาทางเก่าของเรา <laughs> อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เฮ้ยอ๋อผมรู้แล้วผมว่าจะ craft อะไรตั้งแต่ part ที่แล้วละทำโล่ไงทุกคนนึกถึง skeleton ไม่ได้วะไม่ได้เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันโหดมากว่ะมันจะยิงเราลงถ้ำไม่ได้เลยผมเจอแล้วผมจำ Enderman ตัวนี้ได้น่าจะใช่นะไอตัวที่ผมเจอ part ที่แล้วอ่ะมันอยู่นู่นแต่เราไม่ไปมองมันดีกว่านะชุดเกราะเรายังไม่ดีครับเราอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า Enderman มันตี2ทีแล้วก็เรียบร้อย ตอนนี้อยู่ไว้เท่าไหร่ละ-2ละหนทางยาวไกลครับ ดูเขาเอ้ยอะไรวะค้างคาวตกใจหมดโถอีกยาวอะบอกเลยทุกคนขุดไปเรื่อยที่ขุดเรากากนะครับค่อนข้างได้จะขุดช้าเนาะแบบว่ามันเหนียวอะมันไม่ใช่เหนียวดิมันแข็งมันแข็ง <laughs> มันเหนียว มันแข็งนะทุกคนแต่ถ้าที่ขุดเหล็กไปขุด cobblestone มันก็ไวขึ้นหน่อยแต่นี้มันเหมือนจะแข็งกว่า cobblestone นะครับสังเกตจากการขุดได้นะครับทุกคน คือผมกะมาเจาะจงหาเพชรนะครับหาพวกเพชรเลยนะครับผม part 2 part 3แล้วก็ถ้าได้มันก็ดีนะครับแต่ก็ค่อนข้าง drop แบบสุ่มๆนะครับเพชรเวอร์ชันใหม่ทุกวันนี้นะครับ โอเคทุกคน Y 40แล้วนี่เจอแล้ว redstone โอ้ได้อยู่ได้อยู่อย่างน้อยก็ได้ redstone แล้วที่ขุดแทบพังกว่าจะเจอ redstone ไปครับขุดต่อครับจังหวะนี้ไม่สนเราไม่สนโลกนะครับคือถ้าเราเจอเพชรไวเราก็จะได้ทำที่ enchant ไวได้ไงทุกคนเราจะได้ไปขุด obsidian ได้นะฮะ พังที่เรียบร้อย โอ้ที่ขุดเหล็กเรามีอันเดียวแล้ว เวรกรรม และเหล็กเราก็หมดแล้ว <laughs> เรียบร้อยทุกคน เหล็กชั้นล่างน่าจะไม่ค่อยมีด้วย เดี๋ยวน่าจะต้องขึ้นไปหาเหล็กก่อนนะครับผมทุกคนนะ ได้ละเนี่ยอยู่ที่ Y 54แล้ว-54แล้วโอเคเดี๋ยวผมต้องขึ้นไปหาเหล็กไปครับขึ้นไปหาเหล็กก่อน เนี่ยผมจะขุดประมาณ y -54 53นั่นแหละกะว่าจะเจอพวกเพชรพวกอะไรก็ว่าไปนะครับ เฮ้ย มันโคตรโชคดีอะทุกคนทีแรกขุดมาตรงนี้มันไม่เจอว่ะแล้วผมมาขุดหยุดตรงนี้แล้วผมก็ขึ้นไปอัดคลิปข้างบนแล้วอยู่ๆก็เจอโอเคทุกคนถือโชคดีครับทำให้อย่างเยอะ โอเคได้เยอะอยู่นะมาขุดเลยดีกว่านะครับเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะครับได้มา2อัน3อัน4อัน5อันนะผมทุกคนโอเคคุ้มแล้ว part 3เจอเพชรคุ้มอยู่พอสมควรนะครับตอนนี้ ปึ๊บเฮ้ยเจอว่ะเจออะไรวะเนี่ย โอเคตรงนี้มีเหล็กครับมีซอมบี้ด้วยเดี๋ยวนะรอก่อนแล้วกันรอก่อนแล้วกันนะ เรียบร้อยฮะ ไปครับเดินต่อสำรวจ เมื่อกี้อะไรวะ redstone อ่ะขุดก่อนแล้วกัน ตรงนี้มีน้ำเราไม่ไปดีกว่าเนาะมันเดินยากนะครับผมทุกคนตอนนี้อยู่กันที่ y -49 นะครับส่วนใหญ่ที่เจอก็จะเป็นพวก54เท่าที่ผมไป ดูมานะครับ เพื่อความง่ายนะครับผมจะขุดตรงนะครับหรือถ้าใครจะขุดแบบไหนก็ได้นะครับการบางทีเราขุดเลี้ยวไปงี้ก็ได้สองฝั่งงี้มันก็ได้เหมือนกันนะครับการหาเพชรอะไรเงี้ยมันก็ง่ายอีกแบบนะครับแถวนี้น่าจะเป็นเมืองครับเพราะมันมีเสียง monster มีเสียงซอมบี้ตามอยู่เรื่อยๆเลยรอบๆเนี่ย ขออีกสักกองได้ไหมให้ชื่นใจหน่อยอะไรเงี้ยนะ แบบว่าขออีกสักกองอะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นเลยนะผมเจอ redstone ก็เอาครับตอนนี้เอาทุกอย่างครับทุกอย่างที่เก็บได้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นสูงกว่านี้หน่อยก็ได้ เฮ้ยเจอเหมืองว่ะเอ้ยเจอ ถ้ำ ไหนขอดูหน่อย ปึ๊บเดี๋ยวทุกคนเราลงลึกแล้วกันไหนๆก็มีถ้ำเฮ้ยเจอทองขุดทองกันแล้วกันไหนดูรอบๆซิมีอะไรหรือเปล่าขอเพชรอีกสักกองมาดิก็มาดิก็มาดิ อย่างที่บอกครับผมเอาหมดครับตอนนี้ ปึ๊บ คือเราต้องดูให้รอบๆนะครับถ้าเกิดรอบคอบนะครับถ้าเกิดลงเหมืองวันนี้ครับคือบางทีมันมีพวกแร่อยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยนะผมทุกคนเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย <laughs> อะไรวะตัวอะไรวะปลาหมึกเหรอไม่แน่นะเมื่อกี้น่าจะเป็นตัวน่าจะเป็นปลาหมึกนะทุกคนปลาหมึกจริงด้วย อุ้ยเอาปลาหมึกมันมาเกิดข้างล่างแล้วมันอ๋อมันเกิดตามน้ำเนี่ยแล้วมั้งแล้วมันก็ไหลไปกองกันอยู่ตรงนั้น ปึ๊บ ลงเหมืองค่อนข้างน่าเบื่อนะผมน่าจะเป็นคลิปที่น่าเบื่อนะการลงเหมืองคือมันไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอา creeper ไปไกลก่อนซอมบี้พอคุยกันได้นะครับไปไกลก่อนไปไกลก่อน ปึ๊บ ไปก่อนไปก่อนไปก่อนไปไกลๆก่อนไปไกลๆก่อนลงลาวาไปเฮ้ยซอมบี้เยอะจังวะ มี spawn monster เหรอวะ มาผมจะสำรวจดูรอบๆนี้นะครับ สำรวจดูรอบๆนี้เผื่อจะเจอเฮ้ยเจออีกแล้วทุกคนเฮ้ยคุ้มว่ะแต่มันค่อนข้างเสี่ยงอยู่นะเพราะว่ารอบๆมันมีแต่ลาวาไงเฮ้ยเหล็กเอาด้วยครับเหล็กเราจำเป็นครับ มองซ้ายมองขวาก่อน <laughs> เผื่อจะมีตัวอะไรมาบึ้มแบบนี้ก็ไม่เอานะจำพิกัดไม่ได้ด้วยกว่าจะลงมาเอาของหายพอดีมันมาอีกแล้ว โล่ก็มีด้วยว่ะ จริงยิงให้โดนดิก็มาดิไอชิเมนด้วยก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ ตรงไหนวะเพชรอะ เอาชิบหายแล้วลืม เราจะลืมไม่ได้นะ อุตส่าห์เจอทั้งสองกองแล้ว part นี้เนี่ยเหมือนเวอร์ชันใหม่ค่อนข้างน่าเล่นนะสำหรับผมคือมันไม่จำเจอะคือมันแบบ มีแบบผมแบบสมจริงอะง่ายๆนะครับพูดง่ายๆคือมันสมจริงนะทุกคน ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ลาวาอยู่เอ้ยแล้วก็เพชรอยู่ตรงนู้นนะครับแต่ลาวาแม่งล้อมรอบเลยวะโอ้โหกูจะไปยังไงวะเนี่ยเอ้ยแต่มีเทโพนี่ว่ะแต่เราจะไปยังไงเราต้องดูสถานการณ์อีกทีนะครับทุกคนเราจะเดี๋ยวมันจะมีทางไหนขุดไปได้ไหมผมไม่อยากจะต่อข้ามลาวาวะน่าจะได้อยู่มั้งไปอย่างงี้ดีกว่าเนาะค่อยๆเลาะไปทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยนะครับทุกคน คือมันจะไม่เสี่ยงได้ไงทุกคนดูรอบๆดิ <laughs> ไม่มีแต่ลาวาเตรียมไว้ได้โพนเผื่อตกลาวาจะได้ อันนี้ได้ อ่ะต่อเลยกันเป็นไงเป็นกันแล้ววะด้วยความอยากได้เพชรแล้วทุกคนแม่งโคตรพยายามเลยดูดิผมพยายามแค่ไหนครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะผมทุกคนนะ โอเคผมว่าได้เพชรกองนี้น่าจะขึ้นข้างบนละขึ้นไปให้อาหารหมูอาหารวัวดีกว่านะครับ เดี๋ยวค่อยมาลงกันใหม่นะผมในรอบหน้า โอเคที่ขุดพังพอดีเดี๋ยวขุดดูรอบๆก่อนนะข้างล่างมีลาวาไหมไม่น่ามีเนาะ รอบๆเผื่อจะมี เพชรอีกก็ได้นะผม แถมมีจะลาวา1 2 3จึ๊บ สวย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 ปิดก่อนแล้วกันก่อนขุดก่อนเราจะไม่ได้อย่างน้อยก็ได้เพิ่มอีกอันนึงเยี่ยมไปเลยทุกคน6 เม็ดนะผมทุกคนไม่ยุ่งกับแถวนี้ดีกว่าเนาะมันค่อนข้างอันตรายนะทุกคน เราไปข้างหน้าต่อดีกว่าครับเดี๋ยวตอนนี้ขอคราฟของเพิ่มก่อนเราค่อนข้างที่จะขาดแคลนอะไรบางอย่างนะครับก็คือ อันนี้ ตรงนี้แล้วกัน โอเคไปครับเผาเหล็กไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องคราฟที่ขุดเพิ่มนะครับก็เดี๋ยวกลับไปผมกะว่าจะทำโต๊ะ enchant แล้วก็ของอะไรหลายๆอย่างนะครับที่มันต้องใช้เพชรด้วยนะครับ <laughs> แต่พอหาเพชรมันก็หาเพิ่มกันทุกคนมันแบบขุดไปอย่างเงี้ยบางทีซุ่มๆไปเดี๋ยวมันก็เจอมั่งไม่เจอมั่งก็ว่ากันไปนะครับ โอเคไหนๆก็ได้ละปึ๊บเก็บทีแรกผมคิดว่าเหล็กอะมันไม่ drop ไอ้พวกวายลบอะไรเงี้ยจะเจอไปวะเนี่ย ขุดมายาววะเนี่ย อ่ะเอาอีกหน่อยแล้วกันก่อนขึ้น พังเรียบร้อย นะครับลุยต่อครับ ตอนนี้ อุปกรณ์เราพร้อมนะผมพอสมควรนะครับไม่ว่าจะอาหารการกินหรือไฟหรืออะไรเงี้ยครับก็ตอนขึ้นผมก็จะขุดดิ่งขึ้นไปนะครับขุดเป็นขั้นบันไดนะถ้าดิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยมันอันตรายนะครับทุกคนบางทีถ้าเกิดเราขุดปุ๊บดิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยบางทีเราเจอลาวาก็มันไปได้นะครับไม่รู้จะไปสักหน่อยเท่าไหร่คือมันขุดแล้วมันยิ่งขุดยิ่งเพลินนะครับทุกคน ชักจะขุดไปขุดมาขุดไปขุดมาชักจะเพลินละหรือว่าเราได้เพชรแล้วดีใจอยากได้ต่ออะไรเงี้ยมั้งประมาณนั้นนะ เฮ้ยได้ยินเสียงลาวาละน่าจะอยู่ทางนี้ น่าจะอยู่ทางนี้มั้ง นี่ไง โอ้ฟังเสียงไม่ผิดนะผมระดับนี้ใช่ไหมนี่ไงเจอแล้ว เจอลาวาแล้วรอบๆเขาว่าต้องมีเพชร พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราขึ้นบนดีกว่าเพราะตอนนี้เริ่มจะขุดเริ่มเหนื่อยแล้วทุกคนเพราะเวอร์ชันก่อนๆมันมีแค่0นะครับ y 0นะครับตอนนี้มันติดลบมาแล้วนะครับก็คือมัน ลงมาอีกนะครับ มันทำให้หาเพชรยากขึ้นอะไรหาแร่ยากขึ้นอะไรขึ้นนะผมแต่ถ้ำคือมันจะใหญ่ขึ้นนะมันก็คือแบบจะให้มันแบบสมดุลกันอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็คือถ้ำใหญ่ขึ้นแล้วก็แร่ก็จะต้องกระจายกระจายกันมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ มันก็ทำให้แบบสมส่วนกัน คือกะจะกลับทางเดิมก็ไม่ได้นะครับมันจำทางกลับไม่ได้แล้วตอนนี้จำทางกลับไม่ได้แล้วทุกคนก็เนี่ยแหละต้องขุดอย่างนี้แล้วกันง่ายดีแต่ตอนขึ้นไปข้างบนต้องหาพิกัดอีกทีหนึ่งพิกัดทางกลับบ้านเราอะขุดมาเจอ redstone ค่อยยังชั่วหน่อย จะนานแค่ไหนเราก็ไปให้ถึงนะครับเจอถ้ำอีกแล้ว เจอทองโอเคเจอถ้ำเจอทอง เจอถ้ำเจอทองแล้วก็ขุดนะผมจังหวะนี้ขอส่องดูข้างล่างหน่อยเผื่อจะเจอเพชรอีกสักชุดหนึ่ง พอก่อนแล้วกันมันเริ่มจะพาเราลงลึกแล้วยิ่งลงยิ่งลึกนะครับทุกคน ทำเวอร์ชันใหม่ไปทางไหนวะเดี๋ยวอ๋อนี่ไงขุดตัวนี้ต่อเลยแล้วกัน เฮ้ย เจอถ้ำอีกแล้ว เจอถ้ำอีกแล้วขุดทองกันแล้วกัน จัว มาจากไหนวะตกใจหมดอยู่ๆแม่งเฮ้ยเจอเหล็กอยู่ๆแม่งมาตีเราเฉยเลยจะทักทายกันก็ไม่บอกทักทายกันดีๆก็ได้แหมอยู่ๆวิ่งมาตีกันไม่ไหวเลยนะซอมบี้ ผมว่าเจอซอมบี้ดีกว่าเจอ creeper นะครับโอเคผมถ้าเราไม่อยากขุดเราก็จะวิ่งแบบนี้นะเดี๋ยวกินก่อน คือเราเฮ้ยเจอ lapis แล้วเฮ้ยเพิ่งเจอ lapis แล้วเนี่ยทุกคน เก็บไป ไม่เข้าตัวอีกของเต็มเราก็จะวิ่งไปทางที่สูงนะครับเพื่อที่จะไม่ต้องขุดให้เมื่อยตอนนี้ไว้เท่าไหร่ละโอเคไว้ที่1แล้วนะผมทุกคนตอนนี้เราพ้นจากการติดลบแล้วนะฮะตอนนี้นะครับทุกคน โอ้แล้วก็ที่ขุดพัง แล้วที่ขุดพังแล้วเราก็ต้องทำที่ขุดใหม่นะฮะเอ้าเดี๋ยวไม่ได้เก็บเหล็กมาอีกโอ้โหเวรกรรมเลยกู <laughs> แล้วเราขุดเหล็กมาตั้งนาน ดีนะดูก่อนไม่งั้นก็เรียบร้อย นี่ปะ อุ้ย creeper ระเบิดดิแน่จริงก็ระเบิดดิ โอเคเมื่อกี้ผมขุดเหล็กไว้ตรงไหนวะ อ๋อนี่ไง อ๋อเดี๋ยว <laughs> ทุกคนรู้ไหมทำไมผมมองไม่เห็น ผมจำ resource pack อันเก่าเว้ย คือ resource pack อันเก่ามันจะเป็นบล็อกไงมันจะเป็นไม่ใช่แร่แบบนี้ใช่ไหม นั่นแหละนี่คือ ข้อเสียของการเล่นไม่ได้เล่นนานนะทุกคนมันก็ จะงงๆนิดหนึ่งนะเมื่อกี้ โอ้เดี๋ยวเวรกรรมแล้วเราต้องใช้เวลาชินอีกนาน ผมก็ว่ามองหาตั้งนานว่าทำไมเราขุดไปแล้วทำไมมันไม่เข้าตัวหรืออะไรวะ นึกว่าของเต็มตัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแหม โคตรจะงงเมื่อกี้งงกันนะก็แบบว่าทำไมเราขุดเหล็กแล้วมันไม่มาใช่ไหนได้ไม่ได้มอง resource pack ว่ามันเปลี่ยน resource pack ใหม่แล้วนะครับเวอร์ชันนี้ ผมคิดว่าตอนนี้ก็น่าจะใกล้แล้วเราอยู่กันที่ Y เกือบ70แล้วมั้งนะโอเคครับป่ะ น่าจะใกล้แล้วไม่รู้ว่าจะขึ้นมาบนภูเขาหรือเปล่านะถ้าบนภูเขาเนี่ยก็ชิบหายเลยนะแบบขุดลึกเลยขุดยาวเลยนะฮะเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับเรามองไม่เห็นข้างบนเหมือนกันนะเฮ้ยเจอดินแล้วโอเคเรารอดตายแล้วทุกคนหรือเปล่าใช่ไหมใช่ไหม อ่ะขุดถ่านก็แล้วกันย้อมใจก่อนนะขุดถ่านย้อมใจนะครับว่ามันจะใช่หรือเปล่าขนาดเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะทุกคนขอให้เจอนะครับขอให้อยู่ใกล้ๆบริเวณบ้านด้วยนะครับเพื่อความสะดวกง่ายในการเดินกลับบ้านของเรานะครับและขอให้เป็นตอนเช้านะครับทุกคนมาเรามาลุ้นกันนะครับไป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 ครับตอนนี้นะครับผมขุดมามันจะถึงยังวะเฮ้ย ถึงแล้วหวัดดีหมูเจอหมูด้วยที่ขุดพังพอดีโอ้โหแล้วมันเป็นตอนกลางคืนโอ้แล้วเรามาอยู่กันเกือบบนภูเขาอ่ะปักไว้นี้ก่อนแล้วกันเนาะแถวนี้มันคุ้นๆอยู่นะผมว่าเรา โอ้โห creeper เยอะ skeleton ก็เยอะ skeleton ก็เยอะแล้วมันยิงเรามาแล้วด้วยทุกคน ผมจำทางกลับบ้านไม่ได้ <laughs> ชิบหายแล้วน่าจะไปทางนู้นจำทางไม่ได้อะต้องเปิด พิกัดดู คุ้นๆอยู่ตรงนี้เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยว ตรงนี้ไงที่เรามาลากหมูใช่ไหม ใช่แหละอุ้ยมัน ตรงนี้ไงที่เรามาลากหมูทุกคนแล้วเราในบ้านเราอยู่นี้ครับบ้านเราอยู่นี้นี่ฟาร์มหมูเราโอเคทุกคนไหนๆก็ถึงบ้านแล้วใช้ได้อยู่ครับ part นี้อู้วิ่งผ่าฝูง creeper เลยเราโอเคนอนก่อนแล้วกันเนาะเพื่อให้มันผ่านคืนนี้ไปได้ก่อน ฟ้าผ่าด้วย โอเคแล้วเราก็ผ่านคืนนี้ไปได้อย่างปลอดภัยนะผมหวังว่า เราจะปลอดภัยดีนะครับจาก creeper เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราจะไปเล่นกับมันหน่อยนะครับก็มาดี skeleton ยิง creeper ดิอยากได้แผ่นซีดีอะยิงดิยิงดิยิงดิโอ้ไม่ทันวะมันไม่ยิงวะไม่ทำงานเลยไม่เป็นงานเลยเราอะแม่โอเคทุกคนนะครับผมก็สำหรับใน part นี้ถ้าเราชอบอย่าลืมแชร์กดไลค์กด sub ให้ผมด้วยละกันนะครับผมแล้วเราไปเจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ถือว่าคุ้มนะผมได้เพชรมา6เม็ดนะผมโอ้สุดยอดไปเลยนะครับแล้วเราไปเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเก็บของกัน